ตอนนี้แจงยืนอยู่หน้าโกดัง โกดังหนึ่งอยู่ที่ บ้านดอนหันค่ะตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิของเรานี่เองนะคะแจงยืนอยู่หน้าโกดังค่ะแล้วก็โกดังนี้นะคะ ขายในราคาถูกด้วยไม่แพงมากนะคะก็คือว่าใครที่อยากมีโรงงานมีโกดังนะคะด้านในเนี่ยจะมีออฟฟิศอยู่สองห้อง มีออฟฟิศมีห้องน้ำเรียบร้อยน้ำไฟติดถนน น้ำไฟติดถนนค่ะแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราหันหันมุมกล้องไปดูนะคะว่า มันเป็นยังไงกับโกดังแปลงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูสภาพนะคะรอบนอกแล้วก็รอบทั้งด้านหน้าด้านหลัง แต่วันนี้ยังเข้าภายในโกดังไม่ได้นะคะรอกุญแจอยู่ค่ะทุกคน อันนี้นะคะ เป็นถนนเป็นถนนหน้าโกดังของเรา นี่อันนี้คือ สภาพโกดังนะคะ บนพื้นที่สองไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวา บนพื้นที่สองไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวาอ่ะ นี่นะคะก็จะเป็นโกดังลักษณะนี้เมื่อก่อนทำพลาสติกค่ะอยู่ที่ตั้งอยู่ที่บ้านดอนหันตำบลบ้านโศกอำเภอคอนสวรรค์ของเราสองงานไอหนึ่งไอสองไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวานะคะสภาพเป็นโกดังนะคะพื้นที่สองไร่หนึ่งงานหน้ากว้างไปนู่นเลยนะคะ หน้ากว้างประมาณหนึ่ง สองสามสี่ห้า ประมาณ หกช่วงเสาไฟฟ้าค่ะทุกคน หน้ากว้างหกช่วงเสาไฟฟ้าอ่ะ นู่นเลยถึงนู่นเลยหน้ากว้างถึงนู่นเลยต้นไม้นู่นเลยเขียวๆนู่นเลยนะคะนี่นี่ประมาณหกช่วงเสาไฟฟ้านี่คือหน้ากว้างของพื้นที่นะคะที่ดินหน้ากว้างติดถนนค่ะ หน้ากว้างติดถนนแบบนี้ส่วนโกดังเราสร้างตรงมุมมุมโฉนดค่ะ สร้างตรงมุมโฉนดนะคะนี่สิ้นสุดตรงกำแพงนี้นะคะแล้วก็ทีนี้ อ่าโกดังของเราสร้างสร้างอยู่มุมโฉนดแล้วก็หน้ากว้างนู่นยาวไปนู่นนะคะยาวไปจนถึงต้นไม้สีเขียวๆนู่นเลย ยาวไปถึงต้นไม้สีเขียวๆนู่นนะ กี่อ่าประมาณหกช่วงเสาไฟฟ้าสี่หก สี่หกสี่ห้าสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่ยี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบเมตรค่ะทุกคน ประมาณสองร้อย สี่สิบเมตรนะคะนี่คือหน้ากว้างของโฉนดแปลงนี้ นะคะอันนี้คือพื้นที่โดยรอบของโกดัง นะคะ อ่าเมื่อก่อนทำเป็นโรงงานพลาสติกค่ะเจ้าของไม่มีเวลาดูแลนะคะก็คืออ่าตอนนี้ไม่มีเวลาดูแลแล้วเพราะว่ามีโรงงานอยู่หลายจุดหลายจังหวัดนะคะอ่าแต่ตรงตรงนี้ก็เก็บไว้ตรงนี้ใครอยากมาทำธุรกิจบนโกดังของเรานะคะมีออฟฟิศ อ่ะมีออฟฟิศค่ะมีออฟฟิศให้ นะคะแล้วก็ด้านข้างก็มีที่ทำกินให้เป็นที่สวนปลูกมันได้ปลูกอ้อยได้นะคะอ่าด้านหลังมีบ่อนิดนึง ด้านหลังมีบ่อนิดนึงค่ะ นี่นะคะ บ่อปลา มีบ่อปลานิดหน่อยนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ด้านหลังของโกดังของเรา นี่คือพื้นที่โดยรอบนะ ด้านหลังมีบ่อนิดนึงร่มรื่น เอาปลามาทิ้งในบ่อได้นะ <laughs> ร่มรื่นที่สำคัญหน้ากว้างสองร้อยสี่สิบเมตรค่ะทุกคน หน้ากว้างสองร้อยสี่สิบเมตร ติดถนนแบบนี้นะคะ โซนนี้เขาขายกันอยู่ อ่า ไร่ละล้านค่ะทุกคน ไร่ละล้าน <laughs> นะคะ แถมโกดังไปเลยนะ แถมโกดังหนึ่งโกดังนะคะ นี่คือ ด้านข้างก็เป็นที่ดินของเรานะคะ นู่นสุดตรงนู้นเลย ที่ดินสุดขอบตรงนู้นเลย ต้นไม้นู่นเลยนะคะ ประมาณหกช่วงเสาไฟฟ้าประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรค่ะทุกคน นี่นะคะ ติดถนนหลักอย่างนี้เลย น่าสนใจมากค่ะ โซนนี้คือเส้นทางบ้านดอนหัน สองไร่หนึ่งงาน ยี่สิบตารางวานะคะ